ตามคำเรียกร้องของชาวบ้านนะครับที่ว่าอยากให้ทำใหม่จังเลยพี่ลงใหม่ได้ไหมเอางี้ละกันผมลงใหม่ให้ก็ได้ แต่ว่าจะเป็นคลิปเดียวจบนะครับซึ่งคลิปเนี่ยจะพิเศษหน่อยหนึ่งที่ว่าผมจะพูดน้อยแต่ต่อยหนัก เราจะไปกันแบบไวๆเลยนะแบบตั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 บอย่างนี้เลยนะครับผม
Wait a minute.
เริ่มต้นนะครับก็ให้คลิกไปที่ริมแม่น้ำได้เลยฮะทีนี้ก็คลิกไปที่ก้อนหินครับซึ่งตัวเอกก็จะคิดว่าเฮ้ยลงไม่ได้เราต้องใช้อะไรสักอย่างเพื่อดำน้ำครับทีนี้ก็คลิกไปที่นี่เลยฮะต้นหญ้านี่เลยเราก็จะได้ซีนสุดเสียวมานะครับหลังจากจบซีนแล้วเนี่ยก็ให้ถอยหลังมานะครับแล้วไปที่บ้านนะครับบ้านนี้เลยคลิกเข้าไปเลยครับทีนี้เราก็จะได้ cutscene นะครับตัวเอกได้กลิ่นหอมๆนะมันกลิ่นอะไรกันน่ะก็เลยเข้าไปดูนะครับกดว่าไปกลิ่นซุปนะครับผมก็กดไปเลยฮะกดไปที่ซุปเลยเจ๊หัวทองมาเห็นใส่ก็จะทุบด้วยไม้นะฮะด้วยความโมโหนึกว่าเราเป็นพวกแบบบุกรุกบ้านนะครับทีนี้ตัวเอกได้สตินะครับผมก็เจ็บหัวมากๆนะฮะโดยที่เจ๊หัวทองเนี่ยก็โอ้ขอโทษขอโพยนะซึ่งตกกลางคืนแล้วเนี่ยจู่ก็ได้ยินเสียงนะฮะเสียงสัตว์ป่านะครับปรากฏว่าเป็นเสียงหมาป่านะครับทีนี้ให้เรานะครับเลือกข้อนี้เลยครับผมทำอะไรที่มันดูแบบมีความเป็นฮีโร่นะครับทำอะไรเท่ๆซะหน่อยเจ๊หัวทองก็จะมาห้ามเรานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเจ๊หัวทองด้วยความที่กลัวหมาป่าไงก็เลยขอมานอนด้วยนะครับเช้ารุ่งขึ้นนะครับพอเราออกมาจากบ้านของเจ๊หัวทองเนี่ยก็บังเอิญเจอกับจูเนียร์นะครับเราก็พยายามแก้ตัวว่าฉันไม่ได้เล่นชู้นะแต่จูเนียร์ก็บอกว่าจะไปชงไปชู้ได้ยังไงล่ะผัวเธอนะหายไปนานหลายปีละฉันว่าตายไปแล้วแหละทีนี้ก็กดข้ามเวลาไปตอนเย็นนะครับแล้วกดเข้าบ้านเธออีกครั้งหนึ่งเจ๊หัวทองก็จะมาเสนอให้เราเช่าบ้านอยู่กับเธอนะครับโดยที่ให้เหตุผลว่าข้างนอกเนี่ยมันอันตรายนะหมาป่ามันอาจจะเข้าไปกินนายได้ทุกเมื่อเลยนะเพราะนายอาศัยอยู่ในเต็นท์น่ะเราก็โอเคครับแต่ไม่ทันไรนะครับหมาป่าก็บุกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งและ Myrtle กำลังลำบากนะฮะตอนนี้เราต้องเข้าไปช่วยเธอนะครับให้คลิกไปที่ถังเลยครับตัวเอกของเราจะขว้างถังไปอย่างเต็มแรงนะครับผมเรียกได้ว่าหมาตกใจวิ่งหนีนะฮะ Myrtle ก็กลัวมากๆครับผมและหลังจากนั้นเธอก็หลอนหลอนจะจัดนะฮะแล้วก็ขอร้องให้เราเนี่ยมาอาศัยอยู่กับเธอนะครับโดยที่เธอจะไม่เก็บเงินแม้แต่แดงเดียวเลยทีนี้ก็ให้เรากดข้ามวันได้เลยครับผมเช้ามาเนี่ยให้เราขึ้นไปหาน้อง Myrtle นะครับซึ่ง Myrtle เนี่ยสภาพเนี่ยโอ้โหดูไม่ได้ครับเธอหลอนมากๆเธอบอกว่าเธอนอนไม่หลับเธอกลัวเธอหลับตาทีไรก็นึกถึงจังหวะนั้นเลยจังหวะที่เธอจะโดนหมาแดกนั่นแหละซึ่งเราก็ต้องลงมาครับแล้วก็มาคิดนะครับว่าเราจะช่วย Myrtle ยังไงพอคิดไปคิดมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าจูเนียร์น่ะเขาเป็นพรานเดี๋ยวไปปรึกษาจูเนียร์ดีกว่าทีนี้ก็ไปที่ป่านะครับผมทีนี้เราก็มาถามกับจูเนียร์ว่าเฮ้ยทำยังไงดี Myrtle เนี่ยกลัวหมาป่ามากๆเลยชนิดที่ว่าเธอนอนหลับไม่ได้เลยกลัวแบบขึ้นสมองเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวฉันจัดการให้เดี๋ยวคืนนี้ฉันจะไปเฝ้ายามแถวบ้าน Myrtle ให้แต่ระหว่างนั้นเนี่ยให้นายเอาสมุนไพรนี่นะไปให้ Myrtle กินแล้วเธอจะหลับได้นะอ่า พอเราได้สมุนไพรมาเนี่ยก็ให้ไปต้มที่กาน้ำบ้านของน้อง Myrtle นะครับตอนกลางคืนนะพอเราได้ชามาเนี่ยก็เอาขึ้นไปให้น้อง Myrtle ได้เลยครับทีนี้ Myrtle ได้กินชาก็จะอาการดีขึ้นครับผมและเธอก็จะมีซีนสุดสยิมกึ๋ยกับเรานะครับพอเราเสร็จสรรพแล้วเนี่ยก็ให้ออกมาหาจูเนียร์นะครับซึ่งจูเนียร์ก็จะถามเรานะครับว่าเป็นไงบ้างชาได้ผลไหมตัวเอกของเราก็จะถามไปว่ามันคือชาบ้าอะไรวะทำไมเธอถึงดูหลอนๆวะเพื่อนจูเนียร์ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงมันเป็นเฮนทีเนี่ยคล้ายๆกับเฮนไตเอาเป็นว่ารับรองว่าเธอหลับสบายแน่นอนแต่ว่าวันนี้เนี่ยฉันไม่สามารถที่จะมาเฝ้าเวรให้นายได้นานมากกว่านี้แล้วนะต้องกลับบ้านไปหาเมียพอดีคนมันคลั่งรักอ่ะเข้าใจปะแล้วก็โอเคครับผมเช้ารุ่งขึ้นนะครับน้องหัวทองก็จะมาขอบคุณเรานะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาคิดนะครับว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงนะฮะเราก็คิดขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเราต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปขอจูเนียร์แล้วกันซึ่งจูเนียร์เองเนี่ยก็ปฏิเสธครับจูเนียร์ก็บอกว่าจะบ้าเหรอฉันจะไปให้ธนูกับนายได้ยังไงเอาเป็นว่าฉันมีแผนที่ดีกว่าทีนี้ให้เรากลับไปที่บ้านของน้อง Myrtle นะครับผมแล้วข้ามไปเป็นตอนกลางวันนะฮะแล้วก็คลิกไปที่จูเนียร์เลยครับทีนี้จูเนียร์นะครับมาพร้อมกับ costume หมาป่านะฮะโดยที่มันเนี่ยจะแอ๊บเป็นหมานะครับแล้วให้เราเนี่ยตะโกนแหกปากขอให้น้องหัวทองออกมาช่วยนะครับผมมันบอกว่าวิธีนี้ได้ผลนะฮะเพราะว่าคุณปู่เนี่ยเคยทำแบบนี้กับมันมันเลยเลิกกลัวหมาป่าเราก็โอเคอะไหนลองเล่นตามบทดูสิแล้วก็กรี๊ดนะครับผมไอ้ช่วยด้วยค่ะน้อง Myrtle ได้ยินอย่างนั้นนะครับก็กลัวนะฮะแต่ว่าก็ไม่อยากให้พระเอกของเรานั้นเป็นอะไรไปก็เลยฮึบนะครับผมเธอก็เลยหันหาอาวุธอะไรสักอย่างนะครับปรากฏว่าเธอเห็นน้ำร้อนนะครับผมเธอก็เลยหยิบมันมาลาดใส่จูเนียร์นะครับผมไอ้โหชิบหายเลยไอ้จูเนียร์ก็วิ่งหางจุดตูดไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้อง Myrtle ก็ไม่กลัวหมาป่าอีกเลยนะครับทีนี้ก็ให้กลับเข้าบ้านนะครับแล้วมาคิดอีกครั้งหนึ่งทีนี้ตัวเอกของเราก็คิดขึ้นมาได้ว่าเอ้ยเพื่อเป็นการจบปัญหานี้โดยถาวรนะเราจะต้องสร้างกับดักขึ้นมานะครับก็ให้เรานะครับไปคุยกับหัวทองโดยที่น้องหัวทองก็บอกว่าโอเคเลยแต่ถ้าจะทำกับดักก็ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยนะเราก็จัดให้ครับผมส่วนพวกวัตถุดิบเนี่ยก็ตามนี้เลยฮะ
Love comes along and you're singing a song like a bluebird. Love comes around and you finally found an excuse. Love says come here and a voice in your ear whispers new words. Love hunts you down till you're pinned to the ground, it's no use. Love comes along, turning right into wrong, so deceiving. Love comes to town, now you're chained and you're bound, it's a trap. Love turns the old into new. You learn that your lies are all true. Love comes along, now it won't be too long, that's a wrap. You'll be Enchanted by those big doughy eyes, so inviting. They'll leave you stranded and tied till you're high and dry, no use fighting. Ain't it exciting? Love comes along and old heartache is gone in a glimmer. Love calls your name, all your pain is erased in a flash. Easy to fall for its charms when you're lying there in those arms. Love comes along without warning, you're bound for a crash.
เช้ารุ่งขึ้นนะครับท่านหลอดเนี่ยก็มาเก็บภาษีที่บ้านของน้องหัวทองครับซึ่งปกติเนี่ยหัวทองไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีนะครับเพราะครอบครัวของหัวทองเนี่ยเขาคอยส่งฟืนให้กับพระราชวังอยู่สม่ำเสมอฮะแต่ด้วยความที่ผัวเธอหายสาบสูญไปนะครับฟืนก็เลยไม่ได้ส่งทีนี้ก็เกิดเป็นหนี้ก้อนโตเลยทีเดียวนะครับทีนี้พอจบ cutscene เนี่ยให้เรามานั่งคิดนะครับว่าเราจะช่วยเธอยังไงนะครับตัวเอกก็คิดขึ้นมาได้ว่าเออเดี๋ยวเอาถุงเงินให้เธอดีกว่าถุงเงินที่เราได้มาจากเจ้าหญิงอะทีนี้เราก็เอาไปให้เธอนะครับปรากฏว่าหัวทองปฏิเสธที่จะรับเงินจากพระเอกครับโดยที่ให้เหตุผลไว้ว่าเธอช่วยฉันไว้เยอะแล้วฉันไม่อยากได้อะไรจากเธออีกนะครับหัวทองก็พาตัวเอกเราขึ้นไปชั้นสองนะครับและเอาโฉนดที่ดินที่ผัวเธอทิ้งไว้ให้ดูนะครับจังหวะนั้นเองนะครับดิวดี้นะครับผมตกมาจากตะกร้านะฮะพอพระเอกสังเกตเห็นดิวดี้ของน้อง Myrtle นะครับเอกก็คิดในใจโอ้โหคุณภาพมันดีจังเลยนะเนี่ยฝีมือการแกะสลักขนาดนี้เนี่ยผัวเธอเป็นคนทำเหรอพระเอกก็ถามน้องก็บอกว่าไม่ใช่นะฝีมือฉันเองทีนี้ก็ให้เรามาคิดต่อนะครับว่าเราจะเอายังไงนะฮะซึ่งพระเอกก็คิดขึ้นมาได้ว่าเออถ้างั้นเราก็ตัดฟืนซะเลยสิเออทีนี้ก็ให้ออกมาคลิกที่ตัวฟืนนะครับน้องหัวทองก็จะบอกอุ้ยอย่าเพิ่งทำตอนนี้เลยมันมันมืดแล้วไปนอนในบ้านแล้วเดี๋ยวเช้าวันพรุ่งนี้เราไปตัดฟืนกันทีนี้เราก็ต้องกลับไปนอนนะครับเช้ารุ่งขึ้นแล้วเนี่ยหัวทองก็มาชวนเราไปตัดไม้นะครับผมพอตัดฟืนเสร็จสรรพนะครับทั้งสองคนก็เกือบจะได้โรแมนติกกันละท่านหลอดหำค้อนก็โผล่หน้ามาเฉยเลยนะครับโดยที่มาเก็บภาษีนะฮะตามที่ได้พูดไว้แต่ต้นนะครับซึ่งเราก็ส่งฟืนให้ท่านหลอดนะครับเพื่อเป็นการขัดดอกไปก่อนนะครับหลังจากที่ส่งฟืนไปแล้วเนี่ยน้อง Myrtle ก็ชวนเราไปอาบน้ำที่แม่น้ำนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะมีซีนสุดเสี่ยวกับน้อง Myrtle นะครับพออาบน้ำเสร็จสรรพนะครับน้อง Myrtle ก็บอกกับเรานะครับว่าเดี๋ยวคืนนี้นายไม่ต้องมานอนที่บ้านฉันนะนายกลับไปนอนที่เต็นท์นายนะโอเคไหมเราก็อืมอยากรู้จังเลยว่าเธอแอบทำอะไรก็แอบเข้าไปดูนะครับเราก็จะได้อีกซีนเสี่ยวหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นซีนเสี่ยวแบบต่อเนื่องนะฮะพอจบซีนเสี่ยวนะครับก็ให้เราเนี่ยมาคิดอีกรอบนะครับผมคิดว่าเราจะช่วยน้อง Myrtle ยังไงนะครับซึ่งตัวเอกก็ปิ๊งไอเดียครับว่าถ้าอย่างนั้นเราก็สร้างของเล่นขายซะเลยสิก็เลยไปปรึกษากับเจโรสนะครับพอเจโรสเห็นของแล้วเนี่ย ทำไมมันเล็กจิ๋วเดียวเองอะเกิดอะไรขึ้น ถ้าจะให้ดีต้องมีขนาดที่พอเหมาะมากกว่านี้นะ แต่เรื่องคุณภาพของดิวดี้เนี่ยถือว่าใช้ได้เลย ทีนี้เจก็เลยขอไปดูหน้าคนแกะสลัก ซึ่งเจโรสก็มาหาน้อง Myrtle ที่บ้านนะครับ โดยที่ให้คำแนะนำว่าเอางี้ละกันให้ Myrtle น่ะใช้พระเอกเป็นนายแบบในการแกะสลักดิวดี้นะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะได้ซีนเสี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับพอจบซีนเสี่ยวแล้วเนี่ยก็ให้นอนข้ามวันเลยครับผมเช้ารุ่งขึ้นนะครับน้องหัวทองก็จะเอาดิวดี้มาหือมามาโชว์เรานะครับพอได้มาเนี่ยเราก็เอาไปให้เจโรสดูนะครับซึ่งเจโรสก็บอกว่าอู้ใช้ได้เลยต้องแบบนี้สิเอางี้ละกันนายเอาใบโฆษณาเนี่ยไปแปะที่บอร์ดของหมู่บ้านนะรับรองเลยว่าลูกค้าตึมนะครับผมทีนี้ก็ให้เราเอาใบโฆษณานะครับไปแปะที่บ่อน้ำนะครับของหมู่บ้านนะครับแล้วก็มานอนข้ามวันอีกทีนะครับผมปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นนะครับเหล่าประชาชนนะครับแห่มาจากทั่วทุกสารทิศเลยมีหมดทั้งสาวแก่แม่ไม้สาวน้อยสาวใหญ่ควักตังมานะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าขายดิบขายดีนะครับผมทีนี้นะครับเราก็ได้เงินมาเยอะมากๆเลยครับผมท่านหลอดก็มาพอดิบพอดีอีกแล้วนะครับมาเอาเงินไปนะฮะหลอดก็ถามว่าโอ้โหเธอนี่มันหาเงินไวจริงๆทำได้ยังไงเนี่ยน้องหัวทองก็ลังเลที่จะบอกนะครับแต่สุดท้ายก็บอกนะครับว่าอ๋อฉันขายดิวดี้เนี่ยตลอดเห็นปุ๊บก็อุ้ยคุณภาพดีนี่เอางี้ละกันถ้าเธอทำให้ฉันได้เนี่ยฉันจะลดดอกเบี้ยให้แต่ว่าขอแบบมีหนามนะแบบแหลมๆเยอะๆเลยเมียฉันชอบแบบนี้พอท่านหลอดไปนะครับน้อง Myrtle ก็ชวนเราไปเล่นเสี่ยวนะครับผม รุ่งเช้านะครับก็ให้ไปคลิกที่น้อง Myrtle อีกครั้งหนึ่งตัวเอกของเราเนี่ยก็จะมีไอเดียนะครับก็คือจะชวนน้อง Myrtle เนี่ยให้ไปเจอกับเจโรสอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เจโรสช่วยดูดวงให้นะครับเรื่องเกี่ยวกับเธอและผัวของเธอซึ่งหัวทองก็ลังเลฮะแต่สุดท้ายก็ตกลงนะครับพอเราไปเจอกับเจโรสเนี่ยเจโรสตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจนะเพราะว่ากลัวว่าดูไปดูมาแล้วจะรู้ความจริงแล้วกลัวว่าน้องหัวทองจะรับไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายก็ตกลงนะฮะเจโรสก็ทำพิธีนะครับผมเป็นพิธีสื่อสารกับวิญญาณนะถ้าเกิดว่าผัวของเธอตายจริงๆแล้วเราก็วิญญาณของผัวเธอเนี่ยจะตอบกลับนะครับปรากฏว่าวิญญาณของผัวเนี่ยก็ตอบกลับจริงๆครับโดยที่ผัวก็บอกว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้วนะตายเพราะว่าพยายามที่จะไปตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บ้าเนี่ยคือมันจะให้พรนะครับถ้าหากว่าเราฝ่าฟันอุปสรรคไปเจอมันได้สำเร็จซึ่งผัวเนี่ยทำไม่สำเร็จก็เลยตายนะครับเจ๊หัวทองได้ยินอย่างนั้นก็เสียใจครับแต่ก็แค้นก็เลยอ่ะเดี๋ยวกูจะไปตัดบ้างแล้วกูจะชุบชีวิตผัวแน่นอนเจโรสได้ยินอย่างนั้นก็ห้ามนะครับบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เลยนะมันอันตรายนะการชุบชีวิตคนตายให้กลับมามีชีวิตเนี่ยจบไม่สวยสักรายเลยหัวทองก็ไม่ฟังครับเจโรสก็เลยบอกวิธีเอาชนะอุปสรรคต่างๆนะครับให้กับพระเอกพระเอกก็ตั้งใจที่จะมาห้ามนะครับแต่ปรากฏว่าเจ๊หัวทองเนี่ยไปเจอแผนที่ที่ผัวทิ้งไว้นะครับผมเราก็เลยสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอ่ะไปก็ได้หรือว่าไม่ไปก็ได้นะครับก็ให้เลือกไปนะครับเพื่อที่เราจะได้จบรูทน้องหัวทองสักทีนะครับผมเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ยก็ให้มากดที่ถุงย่ามนะครับผมที่เจ๊หัวทองได้เตรียมไว้นะตัวเอกของเราก็จะเตรียมตัวเสร็จสับแล้วก็พากันเดินทางนะครับผมซึ่งเดินทางกันได้สักพักนึงเนี่ยพายุหิมะก็ลงนะทีนี้พวกเราก็ต้องไปซุกหัวนอนอยู่ในถ้ำนะครับเพื่อรอพายุหิมะให้มันเบาลงสักหน่อยนะฮะระหว่างนั้นเนี่ยตัวเอกกับเจ๊หัวทองนะครับก็คุยกันประมาณว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วนะว่าผัวฉันตายนะถ้าหากว่าฉันมีอะไรกับนายเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการนอกใจเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มามีช่วงเวลาที่แสนโรแมนติกด้วยกันดีกว่าทั้งคู่ก็ตัดสินใจนะครับที่จะได้ร่วมรักกันเป็นครั้งแรกนะครับเสร็จสรรพแล้วเนี่ยพายุหิมะเบาลงนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็ทำการเดินทางต่อครับในขณะที่พระเอกเนี่ยตั้งใจที่จะไปหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่หัวทองเนี่ยก็เริ่มที่จะเปลี่ยนใจนะครับคือแบบว่าไม่อยากที่จะได้ผัวเก่ากลับมาแล้วตอนนี้คือลังเลแล้วก็พยายามที่จะชักจูงพระเอกให้กลับบ้านแต่พระเอกก็ไม่เอานะเพราะว่าพระเอกเนี่ยอยากจะเป็นราชาโจรสลัดเว้ยทีนี้ก็พากันไปครับฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันนะครับผมจนไปถึงต้นไม้เหี้ยเอ้ยหมายถึงว่าต้นไม้บ้านี่นะครับผมแต่ตัวเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยฉันขออนุญาตไปขู่มันก่อนนะเผื่อว่าฉันจะได้พรนะฮะซึ่งตัวเอกของเราก็เดินเข้าไปนะครับเอ้ยฉันมาถึงนายแล้วนะฉันมีขวานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอวยพรให้ฉันหนึ่งข้อเดี๋ยวนี้เลยนะครับต้นไม้ก็บอกว่าได้สิขยับมาตรงนี้หน่อยขยับมาอีกสักนิดไม่งั้นพรไม่สำเร็จผลนะปรากฏว่าต้นไม้ก็หักหลังครับผมผลักพระเอกเราตกเหวนะฮะแต่ว่าก็โชคดีที่ว่ามือยังจับขอบเหวได้นะครับด้วยความกลัวตายนะครับพระเอกก็เลยรีบขอพรนะครับฉันขอให้ฉันรอดปลอดภัยฉันขอให้ฉันขึ้นไปด้านบนแต่ต้นไม้ก็ตอบกลับด้วยความกวนส้นตีนนะครับว่ามึงมีขวานไหมล่ะมึงขู่กูได้ไหมล่ะแล้วทำไมกูต้องให้พรมึงอะทันใดนั้นเองนะครับเจ๊หัวทองก็พุ่งออกมาพร้อมกับคำพูดสุดเท่นะครับไอหมอนั่นไม่มีแต่กูมีแล้วก็ฟันอย่างเดียวเลยเห็นแล้วเสียวเลยนะครับต้นไม้ก็เลยรีบให้พรนะครับพระเอกก็ปิ้งขึ้นมาอยู่ด้านบนหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็จูจีกันนะฮะแหมสุดยอดเลยหวานแหววเหลือเกินนะครับซึ่งเจ๊หัวทองเนี่ยก็บอกรักพระเอกนะครับว่าโอ้ฉันเนี่ยรักนายนะฉันช่างแม่งแล้วผัวเก่าเนี่ยมันตายไปแล้วตอนนี้ฉันรักนายคนเดียวนะครับได้บอกรักเธอกลับไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยต้นไม้ก็เสกให้เรากลับบ้านนะครับแล้วเราก็ได้มีช่วงเวลาสุดโรแมนติกนะเอาง่ายๆก็โซเดมาคอมกันระเบิดระเบ้อเลยนะครับก็ถือว่าจบเนื้อเรื่องส่วนที่สามไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มันก็จะเหลือเพียงแค่ฉากพิเศษนะครับซึ่งวิธีที่จะได้มันมาเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับคุณสามารถทำตามผมได้เลยนะฮะซึ่งฉากพิเศษแรกนะครับให้เราไปที่แม่น้ำตอนเช้านะครับเฉพาะตอนเช้าเท่านั้นและเข้าไปร่วมจอยสนุกสนานกับเธอได้เลยนะครับฉากที่สองนะครับให้เราขึ้นไปหาน้องหัวทองตอนกลางคืนครับแล้วเลือกข้อแรกนะครับพอเราได้ครบทั้งสองฉากนะครับตัวเกมก็จะขึ้นมาบอกนะครับว่ายินดีด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับน้องหัวทองเนี่ยได้หมดลงแล้วให้ไปรอในเวอร์ชั่นใหม่เอาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับผม